สวัสดีครับ มีอะไรให้พวกผมรับใช้ครับ
เอาวิทยุมาซ่อม
เอาวิทยุมาซ่อม
ครับผมออกไปได้ไม่กี่ปีนี่เองครับ
เกิดปัญหาเหรอครับ
มันไม่ดังครับ
100 คันจะเจอสักคันเดียวเท่านั้น
มันหาคลื่นหาอะไรไม่ได้เลยครับ
แต่ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ เพราะว่าเรามีช่างแบบว่า โอ้โห นี่เก่งกาจเลยครับ ดูแลให้อย่างดีเลย
แล้วค่าใช้จ่ายยังไงครับ
ฟรีครับไม่คิดตังค์เดี๋ยวผมจัดการให้ ตอนนี้ ไปถอยมาก่อนเลยดีกว่า ถอยมาถอยมา
เอาดูหลังให้หน่อย
ยาวๆเลยค่ะ
เฮ้ยเคลียร์
ยาวๆเลยถอยมาเลยค่ะ daddy
ถอยมาแล้วครับ
ถอยมาแล้วครับ
รถอยู่ไหนฮะ
นี่ไงครับ
รถแล้วฮะ
ไม่มีครับ
เอ้าแล้วที่ให้มาซ่อมรถติดวิทยุติดรถ
เปล่าครับนี่ติดบ้านวิทยุติดบ้าน
นี่คุณมาตลกอะไรกับพวกผมเนี่ย
ใช่ครับผมตลกครับ
คุณอยากจะให้พวกผมซ่อม
ครับผม
อ่ะได้ครับมันฟังอะไรไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยครับ
คุณอยากฟังอะไร
อยากฟังเพลงครับ
ฟังเพลง
พวกเพลงสากลเอาสากลก่อน
เอาแนวสากล
ครับสากล
ฝรั่ง
ฝรั่ง
เพลงแนวสากลเพลงฝรั่ง
ปอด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 เร็วเร็วเร็วสับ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  สับสับ
เยี่ยม
นะครับเยี่ยมนะครับเจ๋งมากเลยชอบมากอยากฟังอะไรลูกบอกเขาเลย
ฟังอะไรครับ
อยากฟังพยากรณ์อากาศนะคะดูว่า work ไหมอยากเช็ค weather อะค่ะ
พยากรณ์อากาศต้องกรมอุตุเดี๋ยวหมุนไปคลื่นนี้ครับ อ่ะพยากรณ์อากาศครับ
ตั้งถุงตั้งแทงถุงตั้งแทงถุงตั้งแทงถุงตั้งถุงฟามฟามสนับสนุนโดย ยาดมยายหมี ถือหอย
ยายมอย
ถือ
แสดงว่าคุณฟังประจำคืนนี้ก็ฟังประจำ
ชอบเขาชอบเขาชอบ good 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 thank you ได้อย่างใจทุกอย่างเลยครับ
ฟังอะไรครับ
อยากฟังข่าวไหม
ฟังข่าวเป็นข่าวเช้าหรือข่าวเที่ยงข่าวเย็น
ข่าวเช้าครับ
ข่าวเช้า เดี๋ยวหาคลื่นแป๊บนึงนะ คลื่นกำลังตีกันอยู่
ไอตอนซ้อมมึงก็เล่นโคลานไหมอ่ะ
คนดูรู้จักทางถูกอ้าวข่าวเช้า มาแล้วเปิดแล้วข่าวเช้า
สวัสดีครับ พบกับผมนะ ป๋องกระพลทองพับ
ขึ้น
เอาละครับแหมโอ้โหตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลนะลงสนามไปแล้วนะครับผมเอาละครับแมนยูนะฮะแมตช์นี้แมตช์แดงเดือดนะทุกคนก็รู้แหละครับมาแล้วโอ้โหไปแล้วตอนนี้ไป
เฮ้ย มันรวนไปหมดแล้ววิทยุเนี่ย
นั่นไงถึงเอามาซ่อมไงครับ
วิทยุติดรถอะผมซ่อมได้ถ้าคุณแบกมาอย่างนี้ผมก็ต้องเล่นกันอย่างนี้แหละครับ
กูไม่มีรถ
เอาละตอนนี้ไปแล้วครับการทำจานการทำจานการบริการบริการบริการ
ไหน
หลังก็นะเวลาบริการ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 